เด็กสาวอายุ 15 ปีคนหนึ่งซึ่งน้องต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็นมา 8 ปีแล้วนะคะตั้งแต่น้องอายุ
อืม
7 ขวบจนน้องอายุ 15 เป็นนางสาว
ฟังแล้วสลดใจ ครับ
น้องถูกพ่อ ข่มขืนคุณผู้ชมตั้งแต่อายุ 7 ขวบเด็ก 7 ขวบป.1 อะข่มขืนเรื่อยมา
อื้อฮือ
นะคะแล้วก็หึงหวงด้วยตบตีด้วยกลับบ้านช้าไม่ได้หลังๆนี้ถึงขั้นบอกไม่ต้องเรียกพ่อเรียกผัวเลย
โอ้โฮ
รักลูกสาวในมุมของภรรยาไปแล้วนะคะและเด็กไม่กล้าบอกใครเลยเพราะอยู่กับพ่อสองคน
โอ้
ทั้งๆที่จริงๆก็ติดต่อกับแม่ตลอดแต่ไม่กล้าบอกเพราะพ่อขู่ไว้ว่าไม่มีใครช่วยได้มันเป็นเรื่องผัวเมีย แต่ที่สุดแล้วพอแม่รู้เพราะเด็กทนไม่ไหวค่ะคุณแม่ก็ขอความช่วยเหลือทันทีได้เจ้าของเพจสายไหมต้องรอดคุณเอกภพเหลืองประเสริฐช่วยประสานกับทางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพาคุณแม่กับลูกสาวไปโรงพักพิบูลมังสาหารแจ้งความดำเนินคดีกับพ่อแท้ๆของเด็กพ่อแท้ๆเนี่ยอายุ 37 ปีนะคะคุณแม่เล่าอย่างนี้ว่าเธอ กับอดีตสามีแต่งงานมีลูกด้วยกัน2คนลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็กจากนั้นก็แยกทางกันตอนที่ลูกสาวซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะอายุ 6 ขวบคุณแม่ก็ฝากลูก2คนให้ตายายเลี้ยงแม่มาทำงานที่กรุงเทพแต่ปรากฏว่าพ่อเด็กเข้าไปขอรับลูกสาวมาเลี้ยงเองตั้งแต่ลูกสาวอายุ 7 ขวบคุณแม่ก็ให้ลูกสาวอยู่กับพ่อก็ได้นะคะส่งเงินไปให้ด้วยบางทีลูกสาวก็โทรศัพท์มาขอเงินบางทีทางฝั่งครอบครัวตายายก็เอาของเอาขนมไปให้หลานที่บ้านพ่ออยู่กันเป็นห้องเช่า
อืม
คุณแม่ติดต่อกับลูกสาวมาโดยตลอดนะคะ8 ปีที่ผ่านมาแต่จู่ๆเมื่อ 6 กรกฎาคมลูกสาวบอกว่าไม่ไหวแล้วแม่หนูไม่ไหวแล้วแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังว่าตั้งแต่7 ขวบนั้นถูกพ่อกระทำชำเรามาโดยตลอดหลังๆนี่คือมีวันที่ห้ามไม่ให้ลูกสาวไปโรงเรียนให้อยู่บ้านเพราะพ่อจะทำ
ครับ เพราะพ่อจะอื้อฮือ
เวลาไปเรียนกลับบ้านช้าแค่5 นาทีโดนตบพ่อหึงหวงถามว่าไปไหน แม่บอกทำไมไม่บอกทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
นี่ โอ้โฮ
พ่อขู่ว่าถ้าไปบอกใครจะฆ่าให้ตายและใครก็ช่วยไม่ได้เพราะนี่เป็นเรื่องผัวเมีย
อื้อฮือ
แม่ไปถามลูกชายคนเล็กเพราะมีบางช่วงไปนอนที่ห้องเช่าของพ่อกับพี่สาว
ครับ
รู้ไหมลูกชายบอกเห็นตลอดเห็นประจำ
คือทำโอ๊ยตายแล้วทำร้ายลูกสาวตัวเองต่อหน้าลูกชาย
เพราะ ข่มขืนพี่สาวต่อหน้าน้องชายนั่นแหละ
โอ้โฮ
และขู่ลูกชายว่าอย่าเอาไปบอกใครนะ ขู่ด้วยการตบตีพี่สาวให้เห็นต่อหน้าเลยนะคะ
นายคนนี้นะที่ตำรวจคุมตัวเนี่ย
ทั้งคู่เลยทั้งพี่สาวน้องชายก็เลยได้แต่เก็บเงียบมาตลอด8 ปีจนกระทั่งตัว ลูกสาวอะค่ะคือมันสุดจะทนแล้ว8 ปีจะต้องทนไปถึงไหนอะนะคะแล้วก็เลยบอกแม่แม่ขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะเรื่องก็เลยแดงขึ้นมาฝั่งของคุณเอกภพบอกว่าตั้งแต่ทราบเรื่องปุ๊บตัดสินใจว่าต้องช่วยและต้องช่วยให้เร็วที่สุดด้วยเพราะปล่อยผ่านไป1วันเท่ากับปล่อยให้เหยื่อเสี่ยงที่จะถูกข่มขืนต่อไปอีก24ชั่วโมงนี่ได้หมายจับจากศาลแล้วนะคะในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน13ปีซึ่งเป็นผู้สืบสันดานที่ได้เห็นว่าคุมตัวมาโรงพักเรียบร้อย
อืม
โทษหนักนะคะ ข่มขืนเด็กอายุต่ำกว่า13แล้วเป็นลูกตัวเองด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
โทษจำคุกตั้งแต่7ปีถึง20ปีหรืออาจจะถึงจำคุกตลอดชีวิต โทษปรับอีกต่างหากส่วนน้องผู้เสียหายตอนนี้ฟื้นฟูร่างกายและสภาพจิตใจอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
โอ้โหนี่นะแล้วต้องขอบคุณคุณเอกภพนะอยู่สายไหมนะ
แต่ข้ามไปช่วยถึงอุบล
ไปอุบลพาผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วสุดท้ายเนี่ยจับไอ้พ่อคนนี้ได้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยสลดมากข่าวนี้